กิ๊บพาเที่ยวหมู่เกาะสวาลบาร์ดประเทศนอร์เวย์
Svalbard Islands, Norway.
หมู่เกาะสวาลบาร์ดเป็นหมู่เกาะที่อยู่ทางเหนือสุดของทวีปยุโรปตั้งอยู่ในมหาสมุทรอาร์กติกระหว่างประเทศนอร์เวย์และขั้วโลกเหนือสวาลบาร์ดเป็นภาษาของชาวนอร์สโบราณแปลว่าชายฝั่งที่หนาวเย็นซึ่งก็เย็นสมชื่อจริงๆค่ะ หมู่เกาะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปกคลุมไปด้วยธารน้ำแข็งและหมู่เกาะเหล่านี้มีภูเขาและฟยอร์ดมากมายหมู่เกาะนี้มีภูมิอากาศแบบอาร์กติกแม้ว่าจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าพื้นที่อื่นๆในละติจูดเดียวกันก็ตาม พืชพรรณได้ปรับตัวเพื่อใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์เที่ยงคืนเป็นระยะเวลานานเพื่อชดเชยคืนขั้วโลกนกทะเลจำนวนมากใช้สวาลบาร์ดเป็นแหล่งเพาะพันธุ์และเป็นที่อยู่ของหมีขั้วโลกกวางเรนเดียร์สุนัขจิ้งจอกอาร์กติกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลบางชนิดอุทยานแห่งชาติเจ็ดแห่งและเขตอนุรักษ์ธรรมชาติยี่สิบสามแห่งครอบคลุมพื้นที่สองในสามของหมู่เกาะปกป้องสภาพแวดล้อมที่เปราะบางส่วนใหญ่ที่ยังมิได้ถูกแตะต้องแม้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรนอร์เวย์ตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สวาลบาร์ดไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนอร์เวย์ทางภูมิศาสตร์ในด้านการบริหารหมู่เกาะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเทศมณฑลใดๆของนอร์เวย์แต่เป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครจดทะเบียนซึ่งหมายความว่ารัฐบาลนอร์เวย์จะบริหารงานโดยตรงผ่านผู้ว่าการที่ได้รับการแต่งตั้งและเป็นเขตอำนาจศาลพิเศษภายใต้สนธิสัญญาสวาลบาร์ดซึ่งอยู่นอกเขตเชงเก้นอสหภาพหนังสือเดินทางนอร์ดิกและเขตเศรษฐกิจยุโรปสวาลบาร์ดและยานไมเอนได้รับมอบหมายร่วมกันที่สวาลบาร์ดอากาศจะหนาวเย็นตลอดทั้งปี ในช่วงเดือนเมษายนถึงสิงหาคมพระอาทิตย์จะไม่ตกดินเลยความมืดคืออะไรฉันไม่รู้จักและช่วงเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์พระอาทิตย์ก็จะไม่โผล่ขอบฟ้าเลยเหมือนถูกปิดไฟตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งเรียกปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้ว่า Polar Night ท้องฟ้าตอนกลางคืนจะมืดมิดทำให้เรามีโอกาสเห็นแสงเหนือมากที่สุดกิ๊บหวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ความรู้และเพลิดเพลินกับบรรยากาศอันสวยงามที่กิ๊บนำมาให้ชมนะคะ